ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาวังเวิน โรงเรียนบ้านนาวังเวิน ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านโคกน้ำเกลี้ยง ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา หนองบัวลำภู เขตหนึ่ง เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ดังนี้ หนึ่ง นางทันพิชา ชารำ ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นางวิไลวรรณ ประทุมชาติ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม นางกฤษณา พฤทธิสาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ นางสาว Somruethai Chaiyasaeng ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก ห้า นางสกาวเดือน คำวันดี พนักงานราชการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หก นางเครือวรรณ มณีจันทร์ ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เจ็ด นางสุธาสินี อัครราช ครูธุรการ แปด นางนันทวรรณ ป่าสะดง ครูจิตอาสา ครูประจำชั้นอนุบาลสองและสาม เก้า นายเทพนคร แก่นผา นักการภารโรง สิบ นางสาวมุทิตา มุกภักดี ครูอัตราจ้าง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำห้องเรียนคู่ขนาน และ สิบเอ็ด นางสาวบุษปรัช ถีสูงเนิน ครูอัตราจ้าง ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำห้องเรียนคู่ขนาน โรงเรียนบ้านนาวังเวิน ได้ดำเนินงานตามจุดเน้น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังนี้ จุดเน้นที่หนึ่ง นักเรียนระดับประถมศึกษา อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเร็วและคิดคำนวณเป็น วิธีดำเนินการ ประชุมครู แต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการ กำหนดโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เขียน คิดเลขเร็ว คิดคำนวณ เช่น กิจกรรมห้องสมุด กิจ กรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ บูรณาการกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านการอ่าน การเขียน การคิดเลขเร็ว และคิดคำนวณ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินการจัดสอบตามปฏิทินของสำนักงานเขตพื้นที่ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ สรุปผลการทดสอบ และจัดกิจกรรมซ่อมเสริม เพื่อพัฒนานักเรียนกลุ่มเป้าหมายให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น โดยมีการใช้สื่อการเรียนการสอน กิจกรรม และแบบฝึกหัดซ่อมเสริมสำหรับนักเรียน
หูตา สีตาปู ดูดี
จุดเน้นที่สอง นักเรียนปฐมวัย มีพัฒนาการสมวัยทั้งสี่ด้าน วิธีดำเนินการ ประชุมครู แต่งตั้งครูผู้สอนในระดับปฐมวัย ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุผลความจำเป็น แต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการ กำหนดโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สำรวจความต้องการ จัดซื้อ จัดหา จัดทำ วัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดมุมประสบการณ์ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรม สะอาดและเป็นระเบียบ จัดสภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้และปลอดภัย จัดทำแผนประสบการณ์ บูรณาการ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการสมวัยทั้งสี่ด้าน ดำเนินงานตามแผน และประเมินผลพัฒนาการของผู้เรียนทั้งสี่ด้านอย่างเป็นระบบ จุดเน้นที่สาม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา วิธีดำเนินการ ประชุมครู แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น และหลักสูตรแกนกลาง จัดทำหลักสูตร กำหนดโครงสร้างหลักสูตรให้มีความเหมาะสม จัดเนื้อหาในหลักสูตรตามลำดับความยากง่าย และบูรณาการตามความต้องการในท้องถิ่น กำหนดรายวิชาเพิ่มเติมที่มีความหลากหลาย กำหนดสัดส่วนเวลาเรียน จำนวนกิจกรรมตามโครงสร้างหลักสูตร กำหนดเกณฑ์การวัดและประเมินผลการ จบหลักสูตร นำเสนอหลักสูตรต่อคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกาศใช้หลักสูตร นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดไปสู่การปฏิบัติจริงในชั้นเรียน นิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงาน ทบทวนการใช้หลักสูตร ประเมินผล ปรับปรุงและพัฒนา จุดเน้นที่ สี่ จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน วิธีดำเนินการ จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบ นำเอากิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน เป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน จัดทำคู่มือ กำหนดแนวทางในการประเมินผลของผู้เรียน จัดทำสื่อเพื่อส่งเสริมกิจกรรม ดำเนินการจัดกิจกรรม การอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน โดยใช้รูปแบบตัวชี้วัดของการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน ตามการประเมินตามกลุ่มสาระ โดยใช้แบบฝึกหรือชิ้นงานที่ครูผู้สอนสร้างขึ้น ใช้แบบทดสอบจากสำนักงานเขตพื้นที่ จัดสอบภาคเรียนละสองครั้ง สรุปผล รายงานผล พัฒนาและส่งเสริมต่อไป จุดเน้นที่ ห้า การใช้ ดี แอล ที วี และ ดี แอล ไอ ที ในการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงาน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุผลความจำเป็นของโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีครูไม่ครบชั้น ครูไม่ตรงเอก เพื่อวางแผนและมอบหมายงาน จัดทำโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จัดสภาพห้องเรียนให้มีความเหมาะสม สะอาด เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดหาเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม และโทรทัศน์ขนาดเหมาะสมกับห้องเรียน จัดหาคู่มือ การสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เตรียมการสอนล่วงหน้า ครูเอาใจใส่ กำกับดูแลช่วยเหลือนักเรียน ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน สรุปสาระสำคัญ บันทึกผลการจัดการเรียนรู้ วัด และประเมินผล เมื่อกิจกรรมสิ้นสุด เพื่อให้ทราบผลการเรียนรู้ของนักเรียน และปรับปรุงพัฒนาแก้ไขต่อไป จุดเน้นที่ หก นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน วิธีดำเนินการ ประชุมครูแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน และการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน เช่น จัดมุมภาษาอังกฤษภายในห้องเรียน นำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ หน้าเสาธง สอนซ่อมเสริมวิชาภาษาอังกฤษ จัดหาสื่อ เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน ในการจัดการเรียนการสอน ผลการดำเนินงาน นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้
กราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม
จุดเน้นที่ เจ็ด การประกันโอกาสทางการศึกษา เด็กด้อยโอกาส เด็กออกกลางคัน และเด็กพิเศษ การดำเนินการ ประชุมครู แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ กำหนดโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำรวจสำมะโนนักเรียนในเขตบริการ ที่มีอายุถึงเกณฑ์เข้าเรียน จัดทำประกาศรับสมัครนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการรับนักเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง ประชุมผู้ปกครอง ออกเยี่ยมบ้าน จัดหาทุนสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน สำรวจและคัดกรองนักเรียนที่มีความบกพร่อง และทำแผนจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี และ ไอ ไอ พี จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถและนักเรียนทุกคน ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ จนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ จุดเน้นที่ แปด โรงเรียนมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง วิธีดำเนินการ จัดทำโครงการเสนอเพื่ออนุมัติโครงการนิเทศภายใน ประชุมชี้แจง จัดทำคู่มือการนิเทศ และกำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศรายบุคคลตามปฏิทิน สรุปสะท้อนผล โดยมีการดำเนินการตามกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำผลไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ผลการดำเนินงาน ครูมีเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีวิธีการวัดและประเมินผลเหมาะกับผู้เรียน ครูมีกำลังใจในการปฏิบัติงาน จุดเน้นที่ เก้า โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ วิธีดำเนินการ จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามวิถีพุทธ แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการ ประชุมคณะกรรมการ ดำเนินงานตามแผน จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติตนตามแนวทางพระพุทธศาสนา เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ดังนี้ การบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน การแต่งกายด้วยชุดผ้าขาวทุกวันศุกร์ ครูพระสอนศีลในโรงเรียน การสอบธรรมศึกษา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระวันศุกร์สุดสัปดาห์ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการตามแนวโรงเรียนวิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ และประเมินตนอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ จุดเน้นที่ สิบ การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม การดำเนินการจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน แบ่งเขตรับผิดชอบให้กับนักเรียน จัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส เปลี่ยนขยะให้เป็นรายได้ กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ กิจกรรม Big Cleaning Day ปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่น สร้างเครือข่ายรักษาสิ่งแวดล้อมกับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ผลการดำเนินงาน สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน มีบรรยากาศที่ดีขึ้น ร่มรื่น ทุกคนตระหนักและเห็นความสำคัญ มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ สิบเอ็ด การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิธีดำเนินการ แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ คณะกรรมการดำเนินงาน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ ปฐมนิเทศ ประชุมผู้ปกครอง ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน ส่งเสริมพัฒนา ป้องกันและแก้ไขปัญหา และส่งต่อ จัดหาทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาตามความสามารถ ความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่ มีการดำเนินการทั้งส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไข บุคลากรทุกคน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ สิบสอง โรงเรียนน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ วิธีดำเนินการ จัดทำโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ ดำเนินงานตามโครงการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ เช่น การปลูกพืชผักเพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาหารกลางวัน สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน การทำน้ำยาล้างจาน น้ำหมักชีวภาพ การทำขนมไทย นักเรียนสามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข สามหลักการ และมีความสมดุล สี่มิติ ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีการนำแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ จุดเน้นที่ สิบสาม โรงเรียนจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีมีคุณภาพ วิธีดำเนินการ จัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ดำเนินกิจกรรมตามโครงการ กำหนดวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ นโยบาย และแผนพัฒนากิจกรรมลูกเสือ จัดทำสื่อ อุปกรณ์ ที่มีความจำเป็นในการดำเนินการ จัดให้มีห้องกิจกรรม และแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับลูกเสือเนตรนารี จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือกับเครือข่ายโรงเรียน และทางจังหวัด ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจ มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม สามารถนำทักษะเกี่ยวกับลูกเสือไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ จุดเน้นที่ สิบสี่ โรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด วิธีดำเนินการ จัดทำโครงการส่งเสริมสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการแข่งกีฬา ส่งเสริมการอบรมให้ความรู้ ทักษะชีวิต ป้องกันยาเสพติด เข้าร่วมโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า เป็นต้น ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง จุดเน้นที่ สิบห้า โรงเรียนจัดการสอน Active Learning สเต็ม ศึกษา ปิซ่า วิทยาการคำนวณอย่างมีคุณภาพ การดำเนินงานจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการสอน Active Learning สเต็ม ศึกษา ปิซ่า และวิทยาการคำนวณ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาการเรียนการสอน Active Learning สเต็ม วิทยาการคำนวณ และมีการขยายผลการจัดการเรียนรู้ บูรณาการระหว่างกลุ่มสาระ จัดการเรียนรู้ผ่านสื่อและเทคโนโลยีต่างๆ สะท้อนผลการจัดกิจกรรม ปรับปรุง แก้ไข และพัฒนา ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และเข้าใจกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี สามารถเชื่อมโยง หรือนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านนาวังเวิน ได้ดำเนินการตามจุดเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาข้างต้นอย่างเต็มความสามารถ ขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ